โรงเรียนแม่จริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขอนำเสนอ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา การบริหารจัดการหลักสูตร อิงพื้นที่วิถีน่าน แบบบูรณาการ อารยวิถีของดีแม่จริม ด้วยรูปแบบ MS2P3R MODEL ของนางพัชราภาผาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การได้เรียนรู้เรื่องราวที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต สภาพเศรษฐกิจ สังคม ประเพณีและวัฒนธรรมที่แท้จริงในท้องถิ่นของตน ย่อมส่งผลให้นักเรียนเกิดความรัก ความผูกพัน ความภาคภูมิใจ อยากพัฒนาชุมชนของตนให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น จากการนิเทศและติดตามพบว่า ครูส่วนใหญ่ยังจัดการเรียนรู้เฉพาะวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ ขาดการบูรณาการเชื่อมโยงข้ามศาสตร์ ขาดการเชื่อมโยงสู่การพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับองค์ความรู้แยกส่วน ไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาทักษะอาชีพในอนาคตได้ นักเรียนส่วนใหญ่ขาดโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม วิถีชีวิตบ้านเกิดของตน ทำให้ขาดความรักและความผูกพันในบ้านเกิด นางพัชราภาผาแสง จึงได้นำปัญหาที่พบมาหารือร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบการบริหาร และพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นอิงพื้นที่วิถีน่าน บูรณาการหลักสูตรอารยวิถีของดีแม่จริม โดยใช้รูปแบบ MS2PTR MODEL วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนแม่จริม80%มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพติดตัวอย่างน้อย1อาชีพ ครูโรงเรียนแม่จริม80%มีทักษะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ครูโรงเรียนแม่จริม100%มีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนแม่จริมมีรูปแบบการบริหารจัดการหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ สร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดให้แก่ผู้เรียนได้ เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนแม่จริมมีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพติดตัว มีจิตสำนึกรักภูมิใจในท้องถิ่น ครูโรงเรียนแม่จริมทุกคนสร้างหน่วยการเรียนรู้บูรณาการเชิงสร้างสรรค์ มีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ มีรูปแบบการบริหารหลักสูตรที่มีคุณภาพ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 Mutual Understanding สร้างความเข้าใจร่วมกัน ร่วมกันทั้งครูนักเรียนผู้ปกครอง ถึงความจำเป็นและประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมนี้ ขั้นตอนที่ 2 Sharing Knowledge แบ่งปันความรู้ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาทักษะชีวิต อาชีพภูมิปัญญาวัฒนธรรมวิถีชีวิตของอำเภอแม่จริม ศึกษารูปแบบการพัฒนาองค์กรคุณภาพยกกำลังสอง QO กำลังสองของสพม.น่าน นำกระบวนการ Refine Step มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงรุก แบบบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ ขั้นตอนที่ 3 Problem Solving and Planning มุ่งสู่การแก้ไขรวมใจวางแผนด้วยการระดมสมอง รวมกันทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองและปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อหาแนวทางการดำเนินการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน กับบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น ขั้นตอนที่ 4 Practice Leader สร้างแกนนำปฏิบัติโดยแต่งตั้ง School Development Team ผู้บริหารคอยแนะนำช่วยเหลือครูที่เป็นทีมนำ ขั้นตอนที่ 5 Reinforcing เร่งรัดส่งเสริมติดตาม สนับสนุนให้กิจกรรมดำเนินการไปตามกรอบเวลาที่วางแผนไว้ ขั้นตอนที่ 6 Reflection Instant Result ต่อเติมตอบสนองทันใด นิเทศกำกับติดตามประเมินผลส่งข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการดำเนินงานทุกระยะ ขั้นตอนที่ 7 Report ใส่ใจรายงานสานต่อให้ยั่งยืน รายงานผลการดำเนินงานถอดบทเรียนสรุปองค์ความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการบริหารจัดการเรียนรู้ต่อไป การขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ ครูนักเรียนระดมความคิดกำหนดแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นอารยวิถีของดีแม่จริม เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้แก่ครูในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนแม่จริม รวมทั้งสิ้น 12 แหล่งเรียนรู้ ครูศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ SIPA โมเดล กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ใช้โครงงานเป็นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม จัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5E กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ 2W3P ร่วมกับการใช้เกมเพื่อการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน โรงเรียนมีหลักสูตรอิงพื้นที่วิถีน่าน อารยวิถีของดีแม่จริม ประกอบด้วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดการเรียนการสอนรายวิชา กวีวรรณกรรมท้องถิ่น 1 และ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดการเรียนการสอนรายวิชาโครงงานคณิตศาสตร์บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอิงวิถีน่าน 1 และ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนรายวิชามหัศจรรย์มันเบอร์รี่ 1 และ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนรายวิชา วิถีบ่อว้าจิบชาใบหม่อน และสืบสร้างสารภูมิปัญญาจากไผ่ระดับชั้นม.2 วิชาฮักนะแม่จริม วิชาสืบสร้างสารภูมิปัญญาจากไผ่ระดับชั้นม.4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จัดการเรียนการสอนรายวิชา นวดประคบสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา จัดการเรียนรู้รายวิชา บ่อว้าสร้างศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และแบมบูมิวสิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จัดการเรียนการสอนรายวิชาแม่จริมแบมบูที 1 และ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดการเรียนการสอนรายวิชา งานไม้ไผ่เครื่องเรือน การถนอมอาหารและการแปรรูประดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การถนอมอาหาร ปลูกผักสวนครัวแนววัสดุปรับดิน PRM ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และการแปรรูปจากกล้วยอาหารพื้นบ้าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม ด้านผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้รายวิชาและกิจกรรมตามหลักสูตรอิงพื้นที่วิถีน่าน หลักสูตรอารยวิถีของดีแม่จริม 90% มีความพึงพอใจ 83.6% รู้สึกภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ด้านผู้สอน ครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักสูตรอารยวิถีของดีแม่จริมแบบกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีหลักสูตรอิงพื้นที่วิถีน่านอารยวิถีของดีแม่จริมสำหรับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ มีรูปแบบการบริหารจัดการหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ MS2P3R เป็นแนวปฏิบัติและเป็นแบบอย่างได้ ด้านผู้ปกครองชุมชน ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการส่งเสริมจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆในท้องถิ่น นักเรียนเกิดความรักหวงแหนภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตน เกิดความร่วมมือกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ดำเนินการโดยใช้ Whole School Approach พัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ การบริหารแบบมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย น้อมนำหลักทรงงาน 23 ประการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มาใช้ในการทำงานหลายประการ อาทิ การศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ การระเบิดจากภายใน และรู้รักสามัคคี บทเรียนที่ได้รับ การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ใช้รูปแบบ Whole School Approach ควรมีการวางแผนเรื่องตารางเรียนสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ล่วงหน้า ที่จะสนับสนุนครูในการจัดการเรียนรู้ ควรมีการกำหนดปฏิทินในการนำนักเรียนไปศึกษาในแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้ชัดเจน กำหนดตารางการใช้ยานพาหนะช่วงเวลา ในการนำนักเรียนไปศึกษาเรียนรู้ ควรมีการวางแผนการใช้งบประมาณในการดำเนินการอย่างรอบคอบรัดกุม เพื่อให้มีการจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด ทุกโรงเรียนสามารถนำรูปแบบการบริหารจัดการแบบ MS2P3R ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารโรงเรียนด้านอื่นๆได้ เช่น การพัฒนาครูและบุคลากรด้านทักษะดิจิทัล การพัฒนาหลักสูตรเสริมทักษะชีวิต โดยนำไปปรับให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของแต่ละพื้นที่ การเผยแพร่นวัตกรรม มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน โรงเรียนแม่จริม สพม.น่าน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านรายกลุ่มนักเรียน ผู้ปกครอง กลุ่มหน่วยงานราชการ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยมนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับภาค จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 16 รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการโครงการ IFTE ระดับจังหวัดจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่านปี 2565 และนี่คือนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาของนางพัชราภาผาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม การบริหารจัดการหลักสูตรอิงพื้นที่วิถีน่านแบบบูรณาการ อารยวิถีของดีแม่จริมด้วยรูปแบบ MS2P3R MODEL